ชุดบิกินี่ก็มา น้องดรีม กัญธิมา ลูกยางสาวโคราชแชมป์ไทยลีกต้อนรับหน้าร้อน ทำเอาหนุ่มๆตาลุกกันเลยทีเดียวกับมุมนอกสนามแข่งของดรีม กัญธิมาเอกปัชชานักตบลูกยางสาวสังกัด แคทเดวิน วอลเลย์บอลคอนราชสีมาซีหุยหวางคิวมินซีสโมสรแชมป์ไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โดยหลังจากที่จบลีกการแข่งขันลูกยางสาววัย ยี่สิบสาม ปีก็ใช้เวลาเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลคลายร้อนก่อนมีภาพในชุดบิกินี่สวยๆอวดให้แฟนๆได้ชมกันผ่านโลกออนไลน์ซึ่งแน่นอนงานนี้เรียกหัวใจได้รัวๆตามระเบียบ งานนี้ต้องบอกว่านอกจากผลงานในสนามจะดีแล้วนอกสนามก็จัดว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะก้าวขึ้นมาเป็นที่รู้จักของแฟนลูกยางรวมทั้งแฟนคลับของเธอก็มากขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน สำหรับกัญธิมาเอกปัชชาเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งตัวตบหัวเสาก่อนที่จะย้ายมาร่วมทัพ แคทเดวิน มีประสบการณ์ลงเล่นให้กับสโมสรวอลเลย์บอลคอนและสโมสรวอลเลย์บอลโอภาส สามร้อยหกสิบเก้า มาแล้ว นอกจากนี้ยังเคยผ่านการติดทีมชาติชุดกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศเมียนมาซึ่งครั้งนั้นสามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จขณะที่ปัจจุบันเธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตคณะรัฐประศาสนศาสตร์